นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง ดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ผันตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในยุคแห่งสงครามและการต่อสู้ มีดาบศักดิ์สิทธิ์อยู่เล่มหนึ่งที่ทรงอิทธิฤทธิ์อย่างยิ่ง ดาบเล่มนี้ถูกใช้ในการปราบมังกร ปีศาจ และสัตว์ประหลาดที่คุกคามแผ่นดินมาอย่างยาวนาน มันเป็นอาวุธที่ผู้กล้าในตำนานมากมายเคยถือครอง ชื่อเสียงของมันขจรกระจายไปทั่วราชอาณาจักร ทุกคนต่างรู้จักดาบนี้ในฐานะ ดาบแห่งชัยชนะ แต่เวลาผ่านไปหลายศตวรรษที่มันถูกลืมเลือนไป ปัจจุบันดาบถูกปักแน่นอยู่ในถ้ำลึก ท่ามกลางหินที่ปกคลุมด้วยตะไคร่น้ำ ดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เคยชินกับสงคราม กลับเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย มันไม่มีความต้องการที่จะต่อสู้อีกต่อไป การรอคอยให้ผู้กล้ารายใหม่มาพบ และนำมันไปสู้รบ ทำให้มันรู้สึกว่างเปล่า ดาบเล่มนี้มีจิตนึกคิดของตนเอง มันถามตัวเองว่า เหตุใดจึงต้องรอคอย เพื่อทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่ง ขณะที่ดาบนอนสงบนิ่งอยู่ในถ้ำเงียบๆ มีเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นในถ้ำ ชายผู้หนึ่งเดินเข้ามาในถ้ำโดยไม่ตั้งใจ เขาไม่ใช่นักรบหรือผู้กล้า แต่เป็นเพียงพ่อครัวคนหนึ่ง เขากำลังหาเห็ดป่าและสมุนไพร เพื่อนำไปปรุงอาหารพร้อมกับลูกสาวของเขา ขณะที่พ่อครัวเดินลึกเข้าไปในถ้ำ เขาเห็นแสงสะท้อนจากโลหะที่ดูคมกริบอยู่ตรงหน้า เมื่อเขาเข้าใกล้ เขาก็พบว่ามันคือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ปักอยู่ในหิน พ่อครัวยิ้มแล้วพูดกับลูกสาวว่า ดาบเล่มนี้ดูมีพลังมหาศาล พ่อกำลังมองหามีดใหม่พอดี พ่อคิดว่ามันคงคมไม่น้อย ลองใช้ดูสักหน่อยคงไม่เสียหาย แล้วพ่อครัวก็ถอนดาบศักดิ์สิทธิ์ออกจากหินได้อย่างง่ายดาย ซึ่งทำให้ดาบรู้สึกแปลกใจ มันรู้เพียงว่าผู้ที่จะสามารถดึงมันซึ่งปักแน่นออกจากหินได้ ต้องเป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเท่านั้น นี่คือผู้กล้าคนใหม่หรือ แต่พ่อครัวไม่ได้พามันไปทำสงคราม กลับนำมันไปที่ครัวของเขา ใช้มันหั่นผัก ซอยเนื้อ และเตรียมอาหาร ดาบที่เคยฟันมังกรและปีศาจถูกใช้เป็นเพียงมีดทำครัว ดาบรู้สึกถูกลดคุณค่าของตนเอง ข้าเป็นถึงดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสู้รบ ไม่ใช่เครื่องมือในครัว ดาบพูดกับตัวเองอย่างขุ่นเคือง แต่พ่อครัวกลับชอบความคมและความแม่นยำของดาบเล่มนี้มาก การหั่นผักและซอยเนื้อทำให้มื้ออาหารของเขากลายเป็นผลงานชั้นเลิศ แม้แต่ลูกสาวของเขาที่กำลังฝึกหัดเป็นแม่ครัว ก็ยังประทับใจในฝีมือของพ่อ ในตอนแรก ดาบศักดิ์สิทธิ์ต่อต้านการเป็นมีดทำครัว มันรู้สึกว่าตัวเองโดนดูถูก ศักดิ์ศรีของมันถูกลดทอนลง แต่หลังจากเวลาผ่านไป มันเริ่มสัมผัสได้ถึงความสงบและความพอใจที่แตกต่างจากการทำสงคราม มันเห็นว่าทุกครั้งที่มันถูกใช้ในการทำอาหาร อาหารที่ออกมาดูงดงามและมีคุณภาพเยี่ยมกว่าเดิม พ่อครัวและลูกสาวต่างก็ยิ้มแย้ม และมีความสุขทุกครั้งที่พวกเขาเสิร์ฟอาหารให้ผู้คนในหมู่บ้านได้ลิ้มลอง ผู้คนที่กินอาหารที่พวกเขาทำต่างก็ยิ้มแย้มออกมาอย่างมีความสุข ไม่ต่างกับรอยยิ้มที่มันเห็น ตอนได้รับชัยชนะจากการปราบมังกรหรือปีศาจ ดาบศักดิ์สิทธิ์ค่อยๆเริ่มยอมรับบทบาทใหม่ของมัน มันพบว่าการเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ สิ่งที่นำความสุขมาให้กับผู้อื่น ไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจอย่างที่มันเคยคิด มันไม่ต้องแบกรับความเครียดจากสงครามและการนองเลือดอีกต่อไป ทุกครั้งที่มันถูกใช้หั่นผักหรือเตรียมอาหาร มันเริ่มรู้สึกถึงคุณค่าใหม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ ดาบศักดิ์สิทธิ์และพ่อครัวทำอาหารไปด้วยกันเป็นเวลานาน จนกระทั่งมีชื่อเสียงแพร่หลายไปทั่วเมืองว่า อาหารจากครัวของพ่อครัวนั้น เป็นอาหารที่รสชาติยอดเยี่ยม และสวยงามประหนึ่งเวทมนต์ วันหนึ่ง ดาบศักดิ์สิทธิ์เอ่ยขึ้นกับพ่อครัวว่า ข้าคิดผิดมาตลอด ข้าเคยเชื่อว่าการทำสงครามเป็นหนทางเดียวที่จะสร้างคุณค่าให้กับตนเอง แต่บัดนี้ข้าเห็นแล้วว่า การทำอาหารกับเจ้าและลูกสาวของเจ้านำมาซึ่งความสุขที่ข้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน พ่อครัวแปลกใจที่ได้ยินดาบพูดได้ เขาหัวเราะเบาๆ ข้าไม่รู้เลยว่า ดาบที่ข้าหยิบมาจากถ้ำมีจิตวิญญาณอยู่ด้วย แต่ข้ารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือมีดทำครัว ถ้าเจ้าถูกใช้ในทางที่ดี มันย่อมสร้างประโยชน์ได้ทั้งนั้น จากนั้นเป็นต้นมา ดาบศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ถูกใช้ในการต่อสู้หรือทำสงครามอีกต่อไป มันกลายเป็นมีดทำครัวที่คมกริบและแม่นยำที่สุดในโลก และมีเสียงเล่าลือถึงครัวของพ่อครัวและลูกสาว กลายเป็นที่รู้จักกันในนาม ครัวศักดิ์สิทธิ์ ที่ซึ่งนำความสุขมาสู่ทุกคนที่ลิ้มลองอาหารจากที่นั่น ในตอนนี้ ดาบศักดิ์สิทธิ์มีความสุขมาก มันรู้แล้วว่า คุณค่าและความหมายในชีวิต ไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดไว้เพียงรูปแบบเดียว การปรับตัวและเปิดใจรับบทบาทใหม่ อาจนำมาซึ่งความสุขและความหมายในชีวิตอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน